สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ ช่อง YouTube ลูกเสือลาย Channel แล้วก็ทางเพจนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ ยังไงก็ เรามาตามต่อกันเลยนะครับ กับงวดประจำวันที่ 16 นะครับ 16 กุมภาพันธ์ 67 กับแนวทางนะครับ แนวทางเด่นล่างนะครับ แม่นๆนะครับหวยฟรีนะครับ มานะครับ ภายใน 3 ตัวจะมา 1 ตัวนะครับ สูตรแนวทางนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ดูอย่างมีสตินะครับ กับคลิปทุกคลิปที่ผมให้ไปนะครับ เพื่อแบ่งปันแนวทางเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ชอบชื่นชอบนะครับ สูตรคำนวณนะครับ ก็คือดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ว่างวดนี้นะครับจะมาตัวไหนนะครับ ก็คือผมแบ่งปันให้แล้วนะครับ ดูคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ เรามาตามต่อกันเลยนะครับ ก็ งวดที่แล้วที่ผมทำไปนะครับ ก็คือนี้นะครับงวดประจำวันที่ 1 กุมภานะครับ จะมาสายล่างมาทั้งหมดเลยนะครับ ทำได้ 91 นะครับ จะได้ 91 913 ได้ 91 468 ได้ 85 นะครับ 791 ได้ 89 นะครับ468 มา 61 นะครับผมนะ แต่อันนี้เป็น 0 นะครับ 0 024 นะครับ จะมาอะไรนะครับ 024 จะมา เลขออกอะไรนะ 603 นะครับ ข้างล่างเป็น 09 นะครับ09ถือว่ามานะครับผมนะ ก็ถือว่ามาก็คือเลข 0 ตัวเดียวนะครับ ภายใน 3 ตัวก็คือ ถือว่ามานะครับผม เรามาดูกันมางวดประจำวันที่ 16 กุมภานะครับ ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ 3 ตัวเนี่ยภายใน 3 ตัวจะมา 2 หรือจะมา 1 นะครับ เราไม่ล่วงรู้หรอกนะครับ ว่ามันจะมาหรือไม่มาแต่เราทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทำสูตรแนวทางแต่ละแนวทางนะครับเพื่อแบ่งปันให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ได้ดูกันนะครับ ทางผมก็ ทำ ตาม สูตรนะครับ ผมทำตามสูตรนะครับ สูตรของผมนะครับ เงินของท่านนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ดูคลิปอย่างมีสตินะครับผมนะ ยังไงก็ เรามาบวกกันเลยนะครับผม โดยเอา 9 นะครับ เอา 9 บวกกัน 2 ครั้งนะครับ 9 บวก 9 เป็น 18 นะครับ 18 บวก 18 บวก 5 เป็น 23 นะครับ 23 บวก 2 นะครับ 23 บวก 2 เป็นเท่าไหร่นะครับผมนะ ลงท้ายด้วยเลขอะไรนะครับ23 บวก 2 ลงท้ายด้วยเลข 5 นะครับผมนะ แล้วก็ 5 นะครับ 5จะมีอะไรนะครับ5 9 10 11 5บวกกัน2ครั้ง5บวก2นะครับ5 6 7นะครับผมนะ7นะครับ7แล้วก็อะไรนะครับ1 1 2 3ก็คือบวกทีละ2นะครับผมนะ7 8 9นะครับผมนะ 9จะอยู่หรือ9จะไปเรามาดูกันนะครับ เลขล่างว่าจะอยู่อีกไหมหรือจะไปนะครับ จะได้3ตัวนะครับผมนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางแล้วนะครับ ดูอย่างมีสติด้วยนะครับผมนะคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับกับสูตรแนวทางเด่นล่างแม่นๆนะครับผมนะ3ตัวมา1ตัวหรือจะมา2ตัวเราไม่ล่วงรู้นะครับผมนะ กับ เลขล่างนะครับ3ตัวมา1ตัวหรือ2ตัวนะครับ จะมีอะไรนะครับงวดประจำวันที่16นะครับเดือนกุมภานะครับ จะมี5มี7มี9นะครับผมนะ ผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนสมาชิกนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับกับแนวทางทุกแนวทางสูตรทุกสูตรนะครับขอบคุณครับ